สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พามาเที่ยวงานวัด วัดบริบูรณ์ตำบลบุงเหนืออำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มาเบิ่งหนังประมูไทย มาเบิ่งหนังปลัดตื้อมาเบิ่งหนังตะลุงเนาะค่ะเนาะ ภาคใต้เรียกตะลุง อีสานเรียกปลัดตื้อ ภาคคนไทยเรียกหนังประโมไทยนะคะเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม ปลัดตื้อ คือตัวละครอีกตัวหนึ่ง ทางอีสานก็เลยเอิ้นปลัดตื้อ นะคะ
เอาไปที่เดียว
เบิ่งภาพบรรยากาศ โบสถ์เพิ่นสร้างพศสองห้าศูนย์แปด เพิ่นเฉลิมฉลอง ปีกาย ปิดทองฝังลูกนิมิต ปีนี้เฉลิมฉลอง ปีกายนี่เลขออก
เออเพิ่นเพิ่นจะอ่านเอา
เขาเจ้าถือกันเบิดบ้านเฮ่จนจน เนาะ
ที่เจ้าของเพิ่น
ปีนี้เขาเจ้าก็ซื้อ ศูนย์แปดบ่ออกค่ะ ปีกายซื้อเลขพศ เพิ่นสร้างเนาะ
เอายี่สิบบาทยี่สิบบาทไม่ว่าจะเป็นจักรยาน
งามเลย รอเบิ่งหนังปลัดตื่นนำกันค่ะท่านผู้ชม
ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวี พัดลม
อยู่ไสล่ะจอ
กับยี่สิบบาททุกรายการนะครับ
นี่บ่จอ อ๋อจออยู่ทางนี้
สิบบาทนี่ก็ถือว่า
หนังประโมไทย จอน้อยแท้
ได้รางวัลนะครับ
เพิ่นสิมีหางเครื่องเต้นสองฝั่งทาง
แต่สิบบาทนะครับคนคนน้องเขาเป็นรางวัลปลอบใจสิบบาท
เอา คือสินั่งไกลแท้
สิบบาทกับพลเกินนะพลเกินกับพลเกินอ่าถามอะไรได้ได้รับรางวัลนี้นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ถือว่าโชคดี
ไปเบิ่ง พาเที่ยวงาน เอาไทบ้านเฮาตัวนี้ ไทบ้านเราตัวนี้
นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ
เพชรพารวย
อยู่ในอันเดียวกันนะครับในราคายี่สิบบาท
จับสลากแล้วบ่ไปจับสลากไป จับสลากไป ได้หยัง
ได้ยังล่ะเสียงเดียวกันลูก
ไปทำบุญเนาะเพิ่น ปาดว่าโบสถ์งามงามทายจังซี่นะ
เอาแม่นแม่นเอาแม่นแม่น
นะ งามคัก
แม่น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 อยากให้ได้อยากให้ออกนะครับไปกดเร็วๆ
ในกล่องสวยสวย
อ่ะก่อนสิไปสิมา ผมผู้ขาแก้วแก้วลา สิว่าเบิ่งจักบาทสาก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน เสียงโยนโยนฟ้าห้องส่งเดือนัง แล้วบาดนี้แม่นสิเป็นยังยังอย่าสิลืมพี่แก้วผู้หมายสอน ห่วมพนางโอ้ยผู้หมายสอน ห่วมพนางเนื้อดัง โอ้ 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 ย ละนาม เอาฟ้อนซอยกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ สังเกตเอาเด้อพี่น้อง ของหน่อยของใหญ่มีเบิดมื้อนี้ คนฟังตายในมาน้อแม่นบ่ดี บ่มีหยังแล้วมาสอนมีแต่พรเด้อแม่นสมัย คนฟังเด้อผู้อยู่ทางยาที่บ้านเด้อแม่นมาไกล ว่าในในไปในทางผู้มีเมียเด้อนอนในทาง สงบนาอยู่สุขคืนหนอคนฟังเอ๋ย ยั่ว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  ยั่ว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  ซอยซอยครับพี่น้องฟังซอย สอยเบียงามเด้อตายเด้อ แก้วนะแก้ว เพนว่าคู่แต่งงานกับคู่ พอติดหนี้สหกรณ์ในแก้ว บาลราษฎรแต่งงานกับราษฎร พอติดหนี้ธกส บาดว่าหมอแต่งงานกับหมอจะมาเป็นแนวไหนแก้ว โอ้ยมันก็ดีตัว ต่างฝ่ายต่างมีเงินเดือน มันบ่เป็นจังซั่นนะที่แก้ว จังได๋ซั่นน่ะ เงินฉีดยากันเบิดคืนหนึ่ง โอ้ยมาเวียนมึงจะบอกมึงจะไปทำไมก็บอกอีเวย แม่งอยู่วัดอยู่ว่าใช้วัด นางสาวคนงามน้อยแม่นคนงามให้ขอทำมีคู่แล้วบ่โสดบ่น้อยบ่มีแค่สูง พ่อไว้นั้นให้โชคดี นางตาคมเมย ยวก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  ยวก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  นางเฮ็ดจังไดน้อยจังสิได้มันจะคล้องหัวใจของเจ้าคนงามให้พอทำเว้าแบบแก่ๆเป็นแผลในนั้นได้บ่นาง หนอคนงามเอ๋ย ยวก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  ยวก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  โอ้ยขอขอบคุณขอบคุณเด้อผู้คนใหม่มาได้นำใจกับผมตายท่อง อ่ะขอให้พรเสริมดวงเจ้าสมใจได้ทุกอย่างเด้ออ่าบุญพลาที่เจ้าสร้างให้มีแต่เพิ่มบ่ลาถอยมันว่าเออวาสนาก็บ่ให้น้อยควบคู่กันไปอ่ะทุกจังไรเจ็บเข็นของเข็นหายเกลี้ยงให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออีพ่อใหญ่เอ้ย ซอยซอยครับพี่น้องฟังซอย โอ้ยจะมาซอยนำซอยนี่เยอะกว่าตายนี่ก็ได้ สอยดีงามเด้อตายเด้อ สอยสอยพี่น้องฟังสอย แก้วนะแก้ว สาวหางเครื่องหน้ามือนี่ ขนแขนกระบอกมีในแก้ว โอ้ยก็บ่มีของผู้สาวเว้ย ขนแข้งกระบอกมีในแก้ว โอ้ยผู้สาวก็ยังว่า ขนขากระบอกมีในแก้ว โอ้ยก็ยังว่าผู้สาวก็ยังว่าห่วย ปาดขนหิวกันนายในแก้ว โอ้ยพระเวทมึงไปเปิดมันเว้ย ใส่ทำไมก็บ่ใส่เว้ย มันนางเฮ็ดจังไดน้อจังสิใดเป็นเจ้าของหัวใจของโตคนงามไอ้ขอทำว่าแบบกันแอนเป็นแฟนนายนั้นไหนบ่นาง หนอคนงามเอ๋ย ยวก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  ยวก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  สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย โอ้ยจะมันนำมันลี่ดิ สอยดีงามแม่ตาย นกกระแทกบินขวมปลายบก เออจังสิก็คือแน่เด้อเว้ย ฝนบ่ตกมันหัวล้านแตกเถิบ โอ้ยเพลงนักไปอีกบาท ไปทำไมก็บ่ใส่เว้ยเป้าตายแต่เนี่ยเดียวนี่ ปัดเครื่องหัวมาดีละ นางไอ้ก็จ้องหน้าเป็นตัวเจ้า เอาไปเป็นแม่เจ้าเฮือนเป็นแม่เสียเรือนสืบพันธุ์ไตไว้ ขอให้นาได้หนอแนว หนอคนงามเอ๋ย ยวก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  ยวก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  นางมาจะได้แล้วนะแม่นละเด เด็กคนงามเอ๋ยอายนี่เกิดมาละแม่นผิดสีบัดบ่เห็นนี้เจ้าตั้งแต่น้อยบัดใหญ่ม้อยมาสร้างพัดใจ เพื่อใจตัวเองหลายหนา ยวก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  ยวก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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเสียงก็ป่วย โอ้ยเปิดมันเว้ยบักเวียนมึงเลย เนี่ยยังแก้วนี่ โอ้ยมันมาซอยกับซอยไปตัวทีตัวแดนพะโลพะงานเว้ย ว่าสักสิว่าซอยบ่หมอนี่ โอ้ยซอยกับซอยดีๆงามๆนี่แล้วเว้ยแต่มันยังอยู่วัดอยู่ว่า แก้วแก้วตัวน้ามามันต้องเกิดว่าสิพาเฮาเฮ็ดจังไดเว้ย ห่วยเฮามาซอยการซอยงานกับพี่น้องบ้านบงเหนือเฮามื้อนี้ เฮาคิดว่าสิส่วนตัวนี้เดินทาง ไปหายายพอประลัดตื้อเด้ แต่ว่าเพิ่นสิพาพวกเฮาเรียนเรื่องหยังลำเรื่องหยังซะเด้ ห้วยแก้วไปกับเฮาร้องเสียงมาก่อนแหม่เลยเว้ย เนี่ยมันเสียงตัวมันหยังตา โอ้ยแก้วอันเสียงก็ได้น้อมท่านว่าวางสามสี่มือปุ้ยเพิ่นเพิ่นฮ้อนแหม่ เออมาวางมือว่านมือก่อนปุ้ยหนาวหนาวนี่แก้วมันเสียงฮ้อนไปมาริมมาร้อนที่บ่อยู่คงที่เห็นติ โอ้ยมันก็ธรรมดาล่ะตายเอ้ยดินฟ้าอากาศมีหน้าเมษามันก็มีหอนมีหนาวธรรมดาล่ะมันก็เปลี่ยนแปลงไปแนวนี้เรื่อยล่ะเออโลกมนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้ล่ะตัว แต่ว่าเสียงเฮาบ่อยู่คงที่แต่ว่าเฮาอยากลองเสียงซะก่อน อ่ะมันสิเฝ้าร่องก็เฝ้าร่องเฝ้าร่องนี่เฝ้าเดินทางนะอย่าพอบรัดตื่น เตรียมท่านี้มันก็ไม่ลองเสียงก็ได้ไหม เนี่ยเห็นยังคือดังตอบ อ่ะก็ลองเสียง ตัวโอ้ย ร่องก็ร่องคอยมันหมดเอ้ยเฮ็ดกินโอ้ยเว้ย มันเกือบตกกล้วยอยู่เย็นเฮ็ดอย่างเดียวอยู่ได้ ตามต้องเรียกเสียงตูอยากบอกโอ้ย ห้องแห้งก็รู้พะว่างปุ้ย ห้องแล้วเป็นตาหยานพะรุนนอกกระตึกถล่มหนีมันยากจะได้ยินโย แก้วแก้วแก้วฮะว่าสิห้องหาลมจากบ้านได้แก้ว โอ้ย เศร้าเศร้าเศร้าจะไปห้องหามันล่มตาย นอนเป็นฝนเป็นลมมาแล้วมันยาก โอ้ยบอกขึ้นมาจักหน่อยมันสิไปจีนห้องจักหน่อยอยู่ เออมันจังคือแน่เลยเว้ย เอาเบิ่งเตรียมทาดีไว้ล่องเสียกันลมมันโชยมา พาใจกองแกง ลมมันโชยแรงพายมอยกระจุยกระจาย อยากจะโดดทะเลชีวิตเสเพลนั้นไม่อยากตายแต่เสียดาย โอ้ย แต่มันคือสิได้แห้งก็ต้องผ่านนี่เนาะ ตายแล้วไม่ได้เซิง โอ้ยผมเรียนมึงเรียนกูเปิดมึงเรียนอันนี้เพราะลองเสียงลองเสียงกับลองนี้เดี๋ยวงามแต่ตัวให้หางเครื่องขึ้นเต้นใส่ตัวให้หางเครื่องขึ้นด้านหน้าเวทีขึ้นเต้นใส่ตัวมันจังแม่น บ่จะสั่นบ่สั่นแก้ว จะสั่นตัว เอามานี่ลาหน่อยเข้าศูนย์หักไก่สำเมียลูกลามันบ่ให้สำหรับบ่มักไก่ที่ในแก้วนี่ต่อด้วยมักผู้สาวบ้านเพิ่น คนจนจนอย่างตื้อนี่แสนตกอับ คนอาภัพอย่างเราสาวไม่สน ไม่มีเงินถือรักเจ้าหรอกนามน ตื้อไม่สนมีสิบบาทเท่านั้นพอ เราเงินน้อยค่อยเดินอย่างองอาจ จะไปฟาดการีให้หีพัง บ่บ่เป็นยังดอก บ่บ่เป็นยังดอกบ่มีเนื้อเย็นก็บ่เป็นอีหยัง บ่มีสตางค์ก็บ่ได้กินใส่กอก คนความรักบ่ตาย มันคงไม่สายที่จะไปเที่ยวข้างนอก เวลาเงินหลายเธอเรียกพี่ว่าป๋าเวลาเงินหลายเธอเรียกพี่ว่าป๋าเมื่อถึงคราวจะตกมาเขาแก่ชรายังไม่มอง เดินทางมาปรึกษาวายินกันเสียก่อนเฮ้ยแกเอ้ยตายเอ้ยถ้าได้ยินเสียงขาเรียกรีบเดินทางเร็วขาวครับกลับไปเดียวเลยครับเนี่ยพอ ลาพ่อได้เปิดผ้ากัง ลาพ่อได้เปิดผ้ามานกังเป็นสาวนางอยู่สอนลอน ลามาสาวอ่อนสาวฟังลำอยากนางน้ำเมื่อนอนอยากนางน้ำ คุยเด นอน
ชิบหาย
โอ้ยบอกว่ายวอดนอนนี่โอ้ย
มึงเกี่ยวกับกูหรือ
อดว่างเลยหน้าเกี่ยวที่มันขาดคือมึงว่างแก้วว่าง จะทำหน้าแก้วห่วยไปเอาว่างหน้าแก้ว
ไปจับโกรธไปมึงเดียวนี่หรอ
เนี่ย ก็ไม่จับเฮาที่สันแก้ว
เฮ้ยจับอยู่ใส่ดอกเว้ย
โอ้ยว่าว่าให้บักยอดย่านซื่อดอก
เอาละ ไอ้แก้วไอ้ตาย ไอ้ยอดไม่ต้องเถียงกันเฮ้ยจริงกินไอ้หวีไปไหนทำไมไม่เดินทางมาเฮ้ยจริงกินไอ้หวีรีบเดินทางเร็วขาว เออในค่ำคืนวันนี้เราจะพาพวกเจ้าทำการแสดงเฮ้ยก่อนจะทำการแสดงต่อไปเราจะได้ทายปัญหาเสียก่อนว่าใครจะหัวไส้กว่ากัน
โย่ว่าเรื่องหัวใสมันสู่ว่าแก้วบริจาคนไหนยาพอ
จังไดมันคือว่าหัวใสว่า
เอาสิบ่ใสจังไดแก้วยามตุตาเด็ดเด็ดหัวเหลือมเมาเมาปันท่านของอื่นเผา
โอ้ยบอกเกตมึงนี่มันบ่มีจังสั่นได้เดียว
แน่จังไดสั่นแก้ว
คำว่าหัวใส ต้องใส่พิปัญญาตอบปัญหาพอสตัวถ้าผู้ใดตอบได้แสดงว่าผู้นั้นหัวใสตัวบอกมันหัวเหลือมได้ตาย
ขอโทษเด้อสั่นแก้วเด้อ
เมื่อเท่านั้นโต ถามมาคนนี้พอปัญหา เอาละปัญหาข้อที่หนึ่งเฮ้ยเป็นเลขคณิตคิดในใจ
ห้องแก้วแก้วเลขคณิตคิดในใจผมด้วย
เราจะถามว่า เรามีเงินอยู่สามสิบบาทให้ไปซื้อตะปูสามสิบบาทเงินเหลือเท่าไร ตามปานบ่าวนี่ก็ได้ภาษาเงินสามสิบบาทถือตะปูสามสิบบาทเด็กหน่อยนอนอยู่อูมันก็ตอบถูกเด้อ
ตัวตัวเก่งตัวก็ยังเฮาตอบที่ไปบางอย่างไม่มีตอบก่อนที่
หาตอบมาให้ยอดตอบเงินสามสิบบาทถือตะปูสามสิบบาทเงินเหลือเท่าไร
เงินสามสิบบาท คือตะปูสามสิบบาทเหลือสามสิบบาทครับ
นั่นมันของมันบ่ยากพอ
ไม่ถูก
ไว้ไปสัมผัสมันเนี่ยมา อันคู่ได้สอนมันคือบวกลบคูณหารบอกเก่งตายมันเถอะ อันยอดละยอดจะพอเงินให้สามสิบบาทให้ไปซื้อตะปูสามสิบบาทต้องซื้อมาเหลือสามสิบบาทที่เก่าเว้ย
ลืมซื้อครับ
โอ้ยพ่อแม่มันก็มีบอกนี่มันถือน้องเนี่ยนี่
อ่าต่อมาจริงจริงให้บีตอบเงินสามสิบบาทซื้อตะปูสามสิบบาทเงินเหลือเท่าไร เงินสามสิบบาทซื้อตะปูสามสิบบาท เศษสี่ส่วนสอง
โอ้ใส่ก็สองสามหวีนี่ก็หมอยลงหมอยลงนี่มอนี่
เหลือจากบาทแล้วพี่
โอ้ติดปากปลาในตัวนี้บางนี่มันแม่นของมันบอกว่าพอ
ไม่ถูก
ผมหัวมันอีแม่มันตอบนี่ไม่ไม่มันแม่นผมบ่แม่นโอ้ย
อย่าบอกเป็นบาปกระบา
เฮ้ยยังเจ้าคือว่าอย่าบอกเป็นบา
โอ้ยมันสีบ่บาจังไดอยู่ เงินสามสิบบาทซื้อตะปูสามสิบบาทโลบก็เลยศูนย์กันเป็นพวกมัน
โอ้ยมันมันจากสั่นได้แก้ว
จังได๋สั่น
เงินสามสิบบาทมันบอก
เออเฮาเข้าใจดีว่าเงินสามสิบบาท
ไปซื้อตะปูสามนี่บาทในสิบบาท มันบ่แม่นตะปูสี่ตะปูสองไหน มันก็จะเหลือยี่สิบบาทที่
ไม่ได้สิบอกเนี่ย
มันสิว่าปัญหาบ่บ่นี่
โอ้ฟังไปฟังมาก็คือตัวมันครับมันยังตัวบักตายบอกเนี่ยพอบักตายมันมาเหลือ ยี่สิบบาทมันว่าโอ้โห ว่าว่าปัญหาเป็นสื่อแนวนี่แห้งตอบกันหมูเด้อสิพุทธถามมาใหม่มันก็น่าอย่าพอ ผมมวยพาดผมไม่ได้ปัญหาผมนี่ถามมาอย่าพอถามมา เอาละขอต่อไปเป็นข้อที่สองเราจะถามว่าไอ้คนขี่รถไฟนั้นไปกรุงเทพ
แก้วแก้วคนขี่รถไฟได้บ้าน
ขี่มาแล้วขี่ไป ขี่ไปแล้วขี่มา ขี่มาแล้วขี่
ไปมานั่นจอบทำไมยังพอมันหนวดซึ่งไม้เชียงรายบ่บัน
ขี่มาแล้วขี่ไป
ไปต่ออยู่นี่
ขี่พอก็ว่าได้ตอบ
อันนั้นแม่แก้วโตบัน
ว่า บาดเจ้านี้เป็นแนวนี้เนาะบาดนี้เนาะ
ตอบแก้วที่ตอบที่ตอบไม่แก้วมัน
โอ้ยตอบมันก็ต่างตอบไปคือสะกอนทวี อันขึ้นลงหลายไฟมาขี่รถไฟไปกูเสียไปไปทุนถามซื้อของคนไปถามซื้อของก็ปัดกูแต่กูตาบ่
เนี่ยที่ตอบความงู
โอ้ยตอบไปคือสะกอนทวี
เหมือนเจ๊งล่ะ
อ่าต่อมาก็ยอดตอบคนขี่รถไฟไปกรุงเทพขี่ไปหรือขี่มาขี่มาหรือขี่ไปสื่อของก็ว่าไร
กูสร้างจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดมันจะไม่ทางที่แตกยังมันที่ตอบก็บ่ตอบบ่ตอบแล้วแม่แล้ว
ชื่อนายสีครับ
นั่นมันเมียนก็มันบ่ยากพอ
ไม่ถูก อ่าต่อมาเรียกข่าวให้แก้วตอบ โอ้ยหอดไปซะเนาะ
ที่ตอบแก้วที่ตอบฟังก็แล้วหมด
โอ้ย คนขี่รถไฟไปกรุงเทพขี่ไปแล้วขี่มาขี่มาแล้วขี่ไปคือพอเขาว่ากันใดวะสิ วะ มันต้องคือขัดเอ้
อ๋อขัดปานนั่นบอกแก้วนี่
ขัดตัวเว้ย
ขัดซ้ำไหนเดียวนี่
โอ้ยมันก็ขัดเนี่ย
ขัดซ้ำเห็นนี่ไม่เท่าคุณ
โอ้ยบักเวทมึง นี่มันบอกไม่ได้สิด้วยบ้าน ยามมาหน้าตายามมาหนังตัว เอาเยอะเขาจะตัวเรียนเลยนะ มันขัดเดียวใดเห็นมีเท่าจริงเนี่ย
ขัดตัว
มันเป็นยังไงจึงว่าครับ
เห็นคนไม่เท่าตัวหันบอกบ่
ไหวมันก็บอกหัน
ก็ได้ที่มันขัดกันยังวะมันก็เห็นเมียนะเห็นคนเมียเมียเมีย
เอ้ยโอ้ยบักเวทมึงเว้ย เออมันจะบานผมบอกมันบ่ทันมาทบเถื่อบักอันนี้เดี๋ยว เอาละต่อมาเรื่องข่าวไอ้แก้วตอบ คนขี่รถไฟไปกรุงเทพขี่ไปแล้วขี่มา ขี่มาแล้วขี่ไปคือพอเขาว่าจังใดวะสิ ไปโอ้ยผมยอมอย่าพอผมบ่ตอบยอมดอกถูก ยอมมันก็ถือนอกบ้าน
เฮียพอมาแก้วยอมมันก็ถือกันนี่
ไอ้เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยมันจะไปถามหาแต่ยังด้วยคือบอกใหญ่ไม่บัน
เอาละข้อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายเราจะถามว่าหนึ่งมีซองเพื่อไรต่อมาเรียกขาว
หนึ่งมีสองรถแทรกเตอร์ครับ
ตอบไว้ไว้แล้วมันกันมันแมนของมันบ่ยากพอ
ไม่ถูก
เมื่อรถจกด้วยหนอดมันก็จะถือบาน
อาตอบมาจริงๆให้พี่ตอบหนึ่งไม่มีซองเพื่อไร เดี๋ยวหนึ่งไม่มีซองเฮ็ดกระบังซ่านี่แล้วพี่
โอ้ยหนึ่งมีสองบังซ่าสันดานหมอนี่มันแมนของมันบ่ยากพอ
ไม่ถูก อาต่อมาเรียกขาวไว้ตายตอบ
โอ้ย มื้อนี้มันหยังมาเกี่ยวกับเขาที่ว่าด้วยมัน
โอ้ย จากมาอาฆาต จ้างแก้วมันข้านมัดมือหมดมันก็เบิดมือตัวมันจะไปใส่เดียวเบิ้งเบิ้งคือปรากฏได้สันเบิ้งเบิ้ง ข้านพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ข้านพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เอาเบิ้งมันจะคือมันจะคือกูคือไปบ่ หนึ่งมันมีสองนี่ผมเห็นสาวเด่นระยะพอ โอ้ โอ้ยกูรู้ว่าสิว่าโรนบริวาสัน อะไรแก้วตายอดจิกินให้หวี ในคำคืนละวันนี้เราจะพาพวกเจ้าทำการแสดงในนิทานทองเรืองปราบเสือดงพญามาร ให้พวกเก่งนำเตรียมตัวแสดงให้ดีถ้าคนใดแสดงไม่ดีนะควรอีบูนาแปดเราจะฟันกระบ้านแบบคนนาน ประการต่อไปเราจะทดลองเสียงเราเสียก่อนว่าเสียงจะดีหรือไม่ดีว่าเสียงจะดีหรือไม่ดีดนตรีมาเลี้ยงเกิน ชีวิตกระผมจึงขอก้มลงกระลงที่ตรง ที่ป่านาอาขอบคุณอีกครั้งเจ้าภาพศรัทธา ลุงคนว่า ที่มาเที่ยวงานชมหนังบักตื้อซิ่งของอีสาน มีผลงานให้ท่านคอยดูอย่าเพิ่งสิ้นจากใจบุญคนดีอย่าลือตั้งก่อสู้ คอยดูต่อไป อย่าลำบากอยากแสนเย็น ผมนี้ขอเป็นข้ารับใช้ขอบคุณบ่าวสาวช่วยเป็นแรงใจ ขอพรให้ สมหวังทุกคนขอพรเทวาช่วยบรรดลบันดาลจิตทุกผู้ชีวิตอย่ามีการขัดสน ทำการสิ่งไหนได้ดังใจทุกคน อย่ามีมองมน ทุกคนโชคดีผมขออวยพร